เพราะบ้านคือเป้าหมายในชีวิตของทุกคน เป็นพื้นที่แห่งความอบอุ่นและความสุข หลายคนต้องทำงานเก็บเงินแทบทั้งชีวิต เพื่อจะได้มีบ้านเป็นของตัวเอง แต่กว่าจะขออนุญาตสร้างบ้านสักครั้ง ทำไมต้องลำบากและใช้เวลายาวนานขนาดนี้ แต่เดี๋ยวก่อน นับจากวันนี้คุณไม่ต้องรอคอยใบอนุญาตสร้างบ้าน ยาวนานอย่างนั้นอีกต่อไป ด้วยใบอนุญาตยิ้ม เพราะกรุงเทพมหานครกำลังยกเครื่องกระบวนการขออนุญาตใหม่ ที่จะกระชับเวลาอำนวยความสะดวกให้บ้านในฝันของคุณอยู่ใกล้แค่มือเอื้อม สิบสอง สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นต้นไป จะเข้าสู่มิติใหม่ของการออกใบอนุญาตก่อสร้าง ดัดแปลง ต่อเติม หรือถอน เคลื่อนย้าย และเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์บ้านพักอาศัย พื้นที่ไม่เกิน สามร้อย ตารางเมตร สูงไม่เกิน สาม ชั้น ทั้ง ห้าสิบ สำนักงานเขตของกรุงเทพมหานคร ที่จะรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ พร้อมให้ตรวจสอบความคืบหน้าได้ตลอดเวลา ด้วยระบบเทคโนโลยีอันทันสมัย รับรองความโปร่งใสในทุกขั้นตอนของการขออนุญาต นอกจากนี้กรุงเทพมหานครยังตั้งเป้าเป็นเมืองปลอดบ้านและอาคารผิดกฎหมาย และได้ประสานความร่วมมือเพื่อรณรงค์ให้ประชาชนร่วมกันเป็นหูเป็นตา ร่วมกันสร้างกระแสตรวจสอบความถูกต้อง เพื่อความปลอดภัยของส่วนรวม และเมืองที่น่าอยู่ของพวกเราทุกคน รวมพลังสร้างกรุงเทพเป็นเมืองสวรรค์กับใบอนุญาตยิ้ม ซึ่งทุกสิ่งเป็นจริงได้ด้วยความร่วมมือจากทุกภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง